นะคะหมูไก่หมูกับไก่เลยไหม
อะไรฮะ
ขายหมูกับไก่
ครับหมูไก่กึ๋นตับ
อ๋อหมูไก่กดจับ
อ่าหมูไก่กึ๋นตับแล้วก็ปีก
อืม อืม
แล้วก็มีหมูเชียงไฮ้
อืมหมูเชียงไฮ้เป็นหมูแบบไหน
ใช่ครับ
เป็นคนเชียงไฮ้เหรอที่
หมูไก่กึ๋นตับหมูเชียงไฮ้หมูเส้นหมูสามชั้น
อืม
ถามนะครับหน้าร้านเลยจ้ะ
อืม ต้องไปถามหน้าร้านใช่ไหมวันหนึ่งกิโลอะค่ะวันหนึ่งกิโล
ใช่ โอ้โหทำเยอะนี่ดูถังอะไรเนี่ย
อืม
ทั้งหมดอ่ะเนี่ย
อืม โอ้โห
มันตักไม่ได้อ่ะ
เป็นสิบถังไหมเนี่ย
ฮะ
เป็นสิบถังไหมเนี่ย
อะไรนะ
เป็นสิบถังไหม
ได้ครับ
โอ้
ถ้าเป็นวันอาทิตย์อ่ะข้าวเหนียวอ่ะหกสิบเจ็ดสิบแต่ถ้าเป็นวันธรรมดามันสองสิบ
อืม อืม
เพราะว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะสามเตา
วันอาทิตย์สามเตาขายที่นี่ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเออเราเพิ่งมาครั้งแรกพี่
ตลอด ปกติคนเนี่ยต่อแถวยันนู่นเลย
อ๋อเออ
แต่มาช่วง ช่วงงานวัดมาแล้วเนี่ยมันเงียบ
อ๋อ
เขาก็ทำคอนเทนต์กันไปเยอะแยะแล้ว
อืม
ถ่ายถ่ายฝรั่งมั่งแล้วก็พวกนักศึกษาพวกอะไรที่เขา
เออ เออเขามาถ่ายเออ
แล้วเขาก็เอาไปลงลงเพจอ่ะ
อืม